อยากใช้เอฟเฟกต์ตัวเองอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
โอ้ว้าว
ว้าววู้ วู้
เพลงมันมากค่ะคุณน้องคะ
โอ
จริงๆฮะ
้
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอ่ะต้องเต้นอ่ะ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับเจ้าของเพลงมาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีต้อนรับพี่โต๋-ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สวัสดีค่
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แดน สวัสดีนิก
ะ
สวัสดีชาวคูครับผม
ครับผม
มาแล้วมาค่ำๆฝากมากับดวงดาวแล้ว
นี่
นี
มาเปิด
ถูกต้องเลย
่
โตเหมือนโตสั่งเอฟเฟกต์ของโลกใบนี้เอาไว้นะช่วงนี้ก็
ครับ <laughs>
จริง
มีฝนดาวตกพอดี
อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย teaser มาคือวันแรกที่มีคล้ายๆที่ผมขับรถอยู่แล้วอยู่ดีมัน
ค่ะ
ๆอ่ะฮะ
เหมือนอยู่ดี
ไอ้นั่นน่ะเหรอไอ้แสง
แสงสีเขียว
อันแรกวันแรก
เขียว
อะนะ
2 อาทิตย์ที่แล้วผมปล่อย teaser วันแรกคืนนั้นเลยแล้วอยู่ดีขับรถอยู่เฮ้ย
ๆโอ้ตายละ
นึกว่าผับที่ไหนเปิดไฟสปอตไลท์อยู่ดีก็
เออ เออเออเออ
อ๋อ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 
แวบมาทีหนึ่งอันนั้นแหละวันนั้นเลยครับ
โอ้ตาย
วันแรก
โอ้ยพอดีเลย
ละ
พอดีครับ
นะครับ
หรือเขาแบบไปดูทำนายพวกแบบว่าโหรพยากรณ์อะไรมาแล้วปล่อย
เอ อ
คือทีมงานลงทุนครับ
ครับ
ลงทุนมากเอฟเฟกต์ใหญ่
ครับก็เลย
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
มากนะ เป็นเอฟเฟกต์ระดับโลกจากชั้นบรรยากาศเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ครับ
จริงๆ
แล้วนี่ก็มาเปิดตัว Single ใหม่พร้อมกับฝนดาวตกด้วยอ่ะ
อ่าใช่แล้ว
ถูกต้องนะกับเพลงที่มีชื่อว่าฝากมากับดวงดาวแต่พูดถึงอย่างหนึ่งที่
เออ
ครับผม
รู้สึกได้ในเพลงนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทำนองสไตล์เพลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากพี่โต
เย่เย่
ใช
จากเดิมที่เรารู้จักกัน
่
ครับผม
เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยคือหายไปนาน นี่เป็นครั้งแรกที่ผม
อืม
2 ปีนิดๆใช่ไหมพี่
หายคือ ใช่สองเกือบ3 ปีครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาแล้วโตหายไปนานขนาดนี้
ค่ะ
ปกติจะมีเพลงมาส่งตลอดปกติจะ
ครับ
อืม
มีคอนเสิร์ตให้ดูกันตลอด
ใช่
แต่แบบหายไปนานเพราะว่าผมตอนจบอัลบั้มที่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย คือตัวเราข้างในมันเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
อือฮึ
แล้วมันยังไม่สามารถเอาสิ่งที่เรารู้สึกออกมาได้ออกมาเป็นเพลง
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มันต้องไม่ใช่อย่างนี้มันต้องอีกเป็นอีกอย่างหนึ่งอะแต่เรายังอธิบายไม่ถูก
ค่ะ เออเออเออ
เราเลยขอหยุดใช่ผมเลยขอหยุดเลยผมเลยแบบหายไป2
ว่าคืออะไร
ปีครึ่งเนี่ยคือปีแรกผมหยุดไปเลยผมก็ ไปมีพักอะครับ
ค่ะ
เตะบอล
อ่ะฮะ
เออ
ทำนู่นทำนี่แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตไปเที่ยวไปอะไรคือไปหาอะไรใหม่ๆไปหาคำจำกัดว่าไอ้ที่เรารู้สึกเนี่ยมันคืออะไร
เออเออเออ
อ
พยายามเอา
เออ
ืม
มันออกมาให้ได้
ค่ะ
อืม
เราแบบเหมือนกับเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นเราเข้าใจอะไรที่มันลึกอยากจะร้องให้มัน กว้างที่มันลึกดนตรี
ค่ะ
ครับ
อาจจะอยากให้มันหนักแน่นกว่านี้เราก็เลย
อ่ะฮะ
อืม
หาเวลาไปจำกัดความมา
อืม
ปีที่2ถัดมาก็คือปีที่เริ่มแต่งเพลงครับคราวนี้ทัวร์แต่ง
ค่ะ
อืม
เพลงกับคนหลายคนเลยไปทั่วเลยครับแต่งกับคนนู้นคนนี้ไปเยอะ พอ6อีกประมาณครึ่งปีหลังก็คือคราวนี้ไปอัดอัลบั้มครับไปที่เมลเบิร์นไปทำอัลบั้มครับ
ค่ะ อืมก็คือไปค้นหาตัวเอง take a break
Take a break 1 ปีเริ่มแต่งเพลง
เอ อ
songwriting 1 ปีแล้วก็อีกเป็นแล้วก็เป็น
ค่ะ
production อีก6 เดือนครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
เดี๋ยวคนนะไป go inter เลยนะ
เออ
อ่า
ไปที่เมลเบิร์นได้ข่าวว่าโปรดิวเซอร์นี่ก็ระดับโลกเลยนะ
เออเออ ใช
ใช่ครับคื
ฮะ
่
อเราเลยเหมือนกับชุดนี้เป็น major change นะครับมันเหมือนกับ
ค่ะ
ครับ
จะออกรถทีปกติมันจะมี minor change เปลี่ยนไฟหน้านะครับ
อ่าอ่า
อ่ะฮะ
อันนี้ไม่
อ่าอ่า
อ่ะฮะ
อันนี้เป็น major change คือเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยครับ
major change
นี
เออ
ทีมงาน่ก็เลยเปลี่ยนก็เลยแบบมีหลายๆคนที่เข้ามาช่วยในชุดนี้มีคนแรกที่แบบ มีมาช่วยดูงานนี้เลยคือเป็นพี่โปโปชานุกูล
ค่ะ อ่
โอ้ผมชอบมากคน
ครับ เป็น
า
นี้
คนแต่งเพลงให้กับแบบ
สุดยอด
บอดี้สแลม Big Ass แบบเป็นวงร็อก
อือหืออือหืออือหือ
ก็จะมาเพิ่มความตัวเราด้วยความที่เราเป็นคนบวกอยู่แล้วเนี่ยเ
ครับ
ค่ะ
พลงเราก็จะกลายเป็นเพลงบวกที่มีแบบมีพลัง energy มากขึ้นนั่นแหละบวกบวกแบบมี
บวกบวกบวก
energy นิดนึงอะครับใช่
หนักแน่นขึ้น
ค่ะ
หนักแน่นขึ้นแบบ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ชาวออสเตรเลีย คนนี้เป็นแบบตำนานเลยชื่อว่าคุณชาลส์ฟิชเชอร์
ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นโปรดิวเซอร์
ที่ทำให้ Savage Garden
ตั้งแต่ Savage Garden Air Supply
ปลาย
Ace of Base อะไรคือ
อ่า
ค่ะ
แกอยู่มานานมากอะ
สุดยอด
โ
เออ
แล้วแบบทาง
ห
BBC เขาผู้ใหญ่อยากให้เป็นโปรดิวเซอร์เป็นฝรั่งเพราะว่าเขาบอกอยากให้เปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
sound ตัวใหม่
อ่า
อยากส่ง you ไปหาอะไรแบบใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมก็เลยไปที่นู่นแล้วก็ไปลองทำกันดู แล้วก็
เออ
ไปกินอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมลเบิร์นประมาณเกือบเดือนครับ
เหรอ
ใช่ครับพอทำ
โหนานเหมือนกันนะฮะ
ใช่ก็คือเราแต่งเพลงเราก็เอา demo ของเราไปให้เขา เ
ค่ะ
ครับ
ขาก็เลือกแบบมาจำนวนนึงเลือกมา 6 เพลง
อือหือ
อืม
แล้วก็มา revise กันใหม่ แล้วก็แต่งเพิ่มอีก6เพลงที่นั่น แล้วก็อัดที่นั่นหมดเลยครับ
อื
โอ้โห
ม10 กว่าเพลง
ใช
ใช่มี
่
12เพลง
12 เพลงครับ
จนได้มาเป็น
อืม
Single แรกที่เลือกมาต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเปิดอดใจรอสักครู่หนึ่ง
อืม ใช่
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะ ช่วงที่2 COOLfahrenheit Society คืนนี้เรากลับมาพร้อมกับ Single ใหม่เปิดตัวอัลบั้มใหม่ของน้องโต๋-ศักดิ์สิทธิ์
อือหือ
มาทีนี้เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งแนวดนตรี
ครับผม
วิธีการเล่นเปียโนในเพลงนี้
ครับ
อ่าฮะ
หรือจะเป็นภาพลักษณ์ที่แบบเป็นแบบจี๊ดจ๊าดเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นอะโต
เท่ขึ้น
ว้าวเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นด้วย
อ๋อ
เท่แบบเนาะเก๋อะ cool มากเลย
ใช่ครับ
ฝากมากับดวงดาวเมื่อกี้เราคุยแล้วว่า
ครับ
เราได้ไปทำงานต่างประเทศได้แบบร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ดังระดับ
อือฮึ
อือหือ
โลก
ครับผม
ได้แบบค้นพบอะไรใหม่ๆในตัวเอง
ครับ
จนกลายมาเป็นเพลงนี้ที่เลือกมาเป็น Single แรกเพราะอะไรโตถึงเลือกเพลงนี้คะ
ก็ตอนที่เราทำงานกันนะครับ ผมต้องเลือก 6 เพลงจาก demo ผมที่มีตั้ง 20 กว่าเพลงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไปให้ชาลส์โปรดิวเซอร์เขาฟังนะผมก็เลือกไป 6 เพลงก่อน
อืม
แล้วก็เรา Skype คุยกันเขาก็บอกว่าเขาเลือกจาก 6 เพลงเนี่ยเขาเลือกมาแล้ว 4 เพลง
อ่
เขาบอกว่าเพลงนี้
อืม
า
เป็นหนึ่งในเพลงที่เขาเลือก แล้วเขาเลือกเพลงนี้เพลงแรกเลยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเพลงนี้เขาพูดว่าทุกเพลงนี้เขาถ้าเพลงไหนเขารู้สึกว่าดีเขาจะบอกว่า
ค่ะ
I think it has good potential
อ่
อือหืออือหือ
ก็เขาคิดว่าแบบมันมีแนวโน้มที่ดีอะไรเงี้ย
า ค่ะ
ครับ
เราก็บอกว่าลุยเลยก็เพลงทำเลยเพลงเนี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยเพลงเนี้ยผมรู้สึกว่า อยากเลือกเป็นเพลงแรกเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะ แบบชัดเจนที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่ใหญ่และที่ผมชอบมากๆเลยคือ มันอธิบายภาพรวมของอัลบั้มนี้ได้ดีอะ
ค่ะ
คือ ในมุมเวลาเราทำงานกันนะอันนี้แบบถ้ามีเวลาเยอะผมเลยจะเล่าเยอะเลยคือ
อ่า
ตอนเวลาเราทำงานนะครับเราจะมีโค้ดภาษาอังกฤษกันเวลาผมแต่งเพลงอะไรขึ้นมากับทีมงานเนี่ย
ได้ครับได้เลยครับ ครับ
เราไม่มีเนื้อเพลงไงเราจะใช้โค้ดภาษาอังกฤษ
ค่ะ เหรอ
แล้ว
ฮะ
เช่น
เช่นบางเพลงก็จะชื่อแบบ ชื่ออะไรบางเพลงก็ชื่อด็อกเตอร์บางเพลงก็ชื่อ dentist บางเพลงก็ชื่อ
อ๋อเหรอ
คือมั่วๆ
เออ
เดี๋ยวนะ
อะไรก็ได้ที่นึกถึงอ่ะ
เออ
คุณหมอมาหมอฟันก็มากัน
ใช่ใช่บางเพลงก็ชื่อ
คือตั้งเอาไว้เล่นๆก่อนเงี้ยเหรอ
ชื่อฮาก็มีชื่อแบบชื่อว่า
ไบรท์
Mr. K
แห
<laughs> เอามัน
อุ๊ย
แม่
นึกออก
อุ๊ยโดนยิง
มันออกมัน
สมองไหลดีจังเล้ยนะฮะ
โอ ยโดนยิงอะ
อยู่ดีสมองมันก็ไบรท์ขึ้นมา
แม่ ถ้าไหลพี่ระวังไหลออกมานะครับผม
อะไร ไม่แซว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 
โดนยิงเลยครับอ๋อ
เออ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 
ก็บางเพลงก็ชื่อแบบ Mr. K คือย่อมาจาก
ค่ะ
ดูเพราะว่าเพลงมันทำให้นึกถึงอารมณ์พระเอกเกาหลีอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อโค
Mr. K อะไรเงี้ยคือ
อ
เรีย
อะไรเงี้ยอ
ค่ะ
ครับ
ย่างเพลงเนี้ยทีมงานเนี่ยผมและพี่โปเราเรียกเพลงนี้กันว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
Game Changer ครับ
Game Changer เหรอ
ฮะ
เป็นฉายาของเพลงนี้
คืออะไร
Game Changer คือเวลามันเหมือนกับการทำทีมฟุตบอลนะครับ
อ๋อเหรอ ค่ะ
อ่าฮะ
เรามีผู้เล่นหลายหลายตำแหน่งใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
เราบอกว่าคนนี้เป็น Game Changer คือส่งลงไปเพื่อเปลี่ยนเกม
โอ
อืม
มันถึงมันภาพความหมายมันก็คือเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพื่อเป็นตัวเปลี่ยนเกมคือเปลี่ยน
้ โอ้โห
อืม
เกมของเราครับ
โอ้โห
โอ้โหมีนัยยะ
นึกออกไหมครับเข้าใจไหมครับ
คมมากอ่ะ
คือมัน
อืม
เข้าใจเข้าใจมีนิ่งอ่ะใช่
คือ แล้วก็เพลงอื่นก็จะมีชื่อว่าชื่อ Playmaker ก็มีคือตัวทำเกมคราวนี้เปลี่ยนเกมแล้วตัวทำเกมก็คือจะมีคือ
เออ
ครับ
ตายแล้ว
แล้วก็จะมีตัวเก่าที่เป็นตัวคลาสสิกอยู่ที่
เออเออเออ
คนคิดว่าโตต้องมีเพลงอย่างเงี้ย
เออ
มีอยู่แล้วในอัลบั้มแต่มัน
ค่ะ
อ่า
ยังไม่ถูกฟังมันยังไม่ถูกยังไม่ถึงหน้าที่ของมัน
ยังไม่ถูกมาส่งมาเล่นตอนนี้
อ่า
ใช่ตอนนี้ถูกส่ง Game Changer ลงมาก่อนตัว
อ่
คุณพระเขาทำเพ
เปลี่ยนเกม
า
ลงเขามีลำดับในการวางด้วยนะ
เออ มันก็ต้องวางแผนการเล่นนิดนึงนะ
เออ
ใช่มันก็เลยเป็นอย่างที่บอกครับมันคือ Game Change มันคือทุกอย่างมี
จ๊ะไม่ใช่ เออ
planning หมดว่าเราจะทำอะไร
ครับ
จริง
เพลงนี้เนี่ยเพราะว่าทั้งความหมายทั้งดนตรีมันสื่ออะไรเยอะแ
อื
ค่ะ
ละที่ผมชอบเลยคือความหมายของเพลงนี้ก็คือฝากมากับดวงดาวเนี่ย
อฮึ
ค่ะ
มัน คำว่าเธอในเพลงนี้มันแปลได้หลายอย่างมากมันแล้วแต่คนน่ะ
อืม
อืม
บางทีพี่แนนฟังพี่แนนอาจจะนึกถึงคนแบบคนที่ไม่เหมือนผมอ่ะนิก
ค่ะ
ครับ
ฟังแล้วก็อาจจะนึกถึงอีกคนนึง
ใครสักคน
คือเหมือนกับคนเราถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะแต่
อืม
อืม
ความรู้สึกดีๆความคิดถึงความห่วงใยก็ยังส่งถึงกันอยู่
ค่ะ
ฝากมากับดวงดาวนั่นคือความหมายครับ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ผมอยาก เวลาผมร้องเพลงนี้ผมฟังเพลงนี้ทีไรอ่ะ
ครับ
ในใจผมจะคิดว่าแบบคิดถึงนะเว้ยอะไรเพราะว่าเราหายไปนานเราคิดถึงบรรยากาศการกลับมาตรงเนี้ยเราคิดถึง
ค่ะ เออเออ ค่ะ
อ่า
การกลับมาเล่นคอนเสิร์ต คิดถึงการกลับมาทำงานตรงนี้มากเพราะว่าเราหายไปนานแล้วเราก็ อยากเจอแล้วอ่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยเลือกเพลงนี้เพลงแรกใช่
อืมคิดถึงเธอแล้วอ่ะเออ
เออเธอในที่นี้ของพี่โตนี่อาจหมายถึงคุณผู้ฟังก็ได้
แฟน
คือใช่ครับ
นะฮะ
เพลงทุกคน
คือทุกคนเลยครับผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบโชคดีมากที่แบบ
ครับ
ทำอะไรก็ตามมันจะมีแบบมีคนคอยให้กำลังใจและ support มากไม่ว่าจะเป็น
เออเออเออ
อืม
ครอบครัวทีมงานแฟนเพลงคือทุกคนจะคอย
ค่ะ
support แล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆมา cheer up เราตลอดนะเ
อื ม
ครับ
พราะว่าช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาสำหรับผมมันก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาค้นหาตัวเองแต่
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้าง dark และหน่อยบ้าง
จริงเหรอ
อื
จริงเพราะ
ม
ว่าผมรู้สึกว่าแบบเราหายไปนานขนาดนี้แล้วคนจะลืมเราไหมอะไรเงี้ย
โอ
อื้
ยอ้อนอ่ะ
นี่
ม
ไม่ใช่
อ้อนอ่ะ
อัน นี้ เรา
<laughs> ฮะ
คุณผู้ฟังไม่ได้ฟังคือลูกทุ่งอยู่นะครับอันนี้ผมพูดจริง
<laughs>
ผมพูดจริงไอ้อันนี้ผม
แอบนอยแอบนอยเหรอ
ขออธิบายกันมัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ลูกทุ่งอย่างที่คิดครับคือ
ค่ะ
เราแค่รู้สึกว่า คือเรานอยอ่ะนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเดินไปข้างหน้าแต่เรายังไม่รู้ว่าเราเดินไปทิศทางไหนดีเพราะว่าเรารู้สึกเปลี่ยนข้างใน
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับในช่วงแรกๆนะแล้วเราก็รู้สึกว่าปรึกษาหลายๆคนเนี่ยมีคนก็บอกว่าแบบหลายๆคนเขาก็ให้คอมเมนต์ว่าแบบเหมือนกับพอเราโตแล้วเนี่ยเราผ่านจุดพีคของความเป็นศิลปินมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
ครับ
คุณก็แบบต้องไปเล่นละครแล้วเล่นหนังแล้ว
ค่ะ อ๋
อ๋อเหมือนเปลี่ยนสาย
บางคนก็บอกว่าเนี่ย
อ
อาชีพไปเลย
บางคนก็บอกว่าเนี่ยแบบเลยพีคมาแล้วเนี่ยคุณ
ค่ะ
อืม
ก็ไปทำเบื้องหลังเตรียมตัวทำเบื้องหลังได้แล้วอะไรเงี้ย
เบื้องหลัง เออ
อืม
เออเออ
เราก็แบบคิดว่าจริงเหรอพี่
<laughs> มันถึงจุดนั้นแล้วเห
อ่า
คือเรากลับมาแล้วเราก็นอยไง
รอ ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่า
อืม
เรายังรักที่จะทำตรงนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมยังอยู่ตรงอยากทำตรงนี้อยู่นะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วบางทีผมก็รู้สึกว่ามันเคยหนักสุดคือวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบหรือว่ามันหมดหรือว่าเส้นทางอาชีพเราความเป็นศิลปินเนี่ยมันหมดแล้ววะ
อ
โอ้ยไม่
คือแบบคือเรา
ื
หรอก
ม
คิดถึงนั้นวันผมคิดเพราะว่าผม
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าผมเพิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีวันหมดนะเมื่อก่อนเรา
อืม
อืม
เป็นเด็กเราเป็นวัยรุ่นเราออกไปเล่นดนตรีมีความสุข
ค่ะ
อืม
กลับบ้านแล้วก็นอนมันมีความสุขแล้วการจะทำ
อ่าอ่า
อืม
เราไม่คำนึงถึงว่าทุกๆอย่างในชีวิตแต่มันมีวันหมด
อื
แล้ว
อืม
ม
พอผมคิดว่าพอเรารู้แล้วว่ามันมีวันหมดเนี่ยมันเป็นที่มาของทุกๆอย่างเลยมันกลายเป็น
อืม
เราได้เห็นคุณค่าเห็นรายละเอียดของสิ่งที่เรามองข้ามไปอะ
อืม
รายละเอียดของคนรอบข้างของทีมงานของ
อืม ค่ะ
อือฮึ
แฟนเพลงแม้แต่ไปซื้อกาแฟแก้วนึงเนี่ยผมไปซื้อกาแฟแล้วก็เขาเอากาแฟมาให้น้องก็ถามว่าเมื่อไหร่พี่โตมีเพลงใหม่คะหนูรอตั้งนานแล้วแค่นี้
ค่ะ เออ
อ่า
เองความรู้สึกแบบผมรู้สึกมีความสุขมากแบบ
อิ่มอื
ครับ
รู้สึกแบบ
ม
ขอบคุณมากผมรู้สึกว่าเราเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้รับกำลังเหล่านี้
อ่าฮะ
เพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงที่อยากจะบอกว่าคิดถึงนะและอยากจะมอบกำลังใจความรู้สึกดีนี้กลับ
นี
นี
ไป่ เห็นไหมไม่ลูกทุ่งแล้วไม่ลูกทุ่งแล้ว
ฝากมากับดวงดาว
ไม่ลูกทุ่งไม่ลูกทุ่ง
นี
โอเค
่
มันใหญ่จริงๆ
จริง
แล้วจริงๆแล้วพี่ว่าโตน่าจะได้คำตอบแล้วว่าทุกคนคิดถึงโตเพราะอะไรรู้ไหมเพลงนี้เพิ่งปล่อย
โอ้ขอบคุณครับ
MV มาวันที่16
16
ครับผมเมื่อวาน
เขาบอกว่าวันแรก24ชั่วโมงนะคะ
ครับ
นะ
แสนกว่าวิวนะคะ
สุดยอดนะฮะ
ภายใน24 ชั่วโมงอ่ะ
ขอบคุณครับเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปล่อยเพลงมาแล้ว
เออ จริงๆเร็วมาก
24 ชั่วโมงได้แสนหนึ่งขอบคุณครับ
คือลำพังพี่กับนิกก็เปิดดูหลายรอบมากจริงๆสองคนช่วยกันกด
ใช่ครับ ลำพังผมก็นั่งกด refresh ตลอด
คืออย่างหนึ่งที่รู้สึกภาพสวยมากภาพ MV สวยมาก
จริง
ขอบคุณครับ
ให้โตอธิบายหน่อยสิในเนื้อหาใน
อยากให้ไปชมกัน
MV มันพูดถึงอะไรเพราะ
ครับ
ก็คือ
มีหลายๆตัวละครอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่เพลงเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับรวมถึง
ค่ะ
MV ด้วยวิธีการถ่ายวิธีการ perform ของผม
อืม
ก็เปลี่ยนไปเปียโนจากที่เคยใหญ่ๆ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
อาจจะเหลือเล็กๆลงมาหน่อย
เล็กนิดเดียว
ย่อส่วนลงมา
ใช่ย่อส่วนลงมา
ดีดเปียโนมือหนึ่งร้องเพลงอยู่มีไมค์ตั้งอันหนึ่
อ่า
ใช่อาจจะขยับบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
งเท่อะ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็ตัวละคร4คนเนี่ยคือเขากำลังรู้สึกเขาเรียกอะไรรู้สึก down ในชีวิตรู้สึกท้อ
อ่า
ครับ
ในชีวิตแล้วเหมือนกับพอทุกคนนึกถึงความรู้สึกดีๆหรือว่ามองขึ้นฟ้าหรือว่านึกถึงสิ่งที่คนอื่นคนรอบข้างส่งให้ความรู้สึกดีๆมีกำลังใจมาเขาก็เริ่มยิ้มขึ้นมา
อืม
อืม
บางทีบางคนอาจจะดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจบ้างว่าเขาคิดอะไรอยู่เงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะเราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นคือ
เออ
อ่าฮะ
คุณไปตีความเอาเองคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงที่เขายืนอยู่บนเพดานดาดฟ้าใน MV เนี่ย
ค่ะ
ดาดฟ้า
เขาคิดถึงอะไรเขาอาจจะอกหักมา
อ่
ใช
เขาอาจ่จะตกงานมา
า
หรือคิดถึง
อ่
ก็ได้
บ้านก็ได้
า
เขาอาจ
อะไรอย่าง
อ่
จะคิดถึง
งี้
า
พ่อแม่ก็ได้คือคุณไม่รู้
อืม
อ่าฮะ
หรอกแต่แค่ดูรู้ว่าเขาแย่
กำลังแย่กำลังดาว
อ่า
อยู่อ่ะใช่ครับ
หรือว่าหนู
อืม
ผมว่ามัน
น้อยบนรถเข็นก็ได้ด้วย
ผมว่ามัน มันสื่อถึงความรู้สึกของทุกคน
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนในชีวิตมี
ครับ
moment อย่างนี้
อืม
ครับผม
อืม
ก็ไปดูกันว่าแล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นยังไงใน
ใช่
อืม
MV นี้นะคะ
ต้องฝากเข้าไปดูใน YouTube ที่ BC Tero Music ครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับหนึ่งที่สำคัญมากคือ
เออ ค่ะ นี่ ได้
2 วันนี้ที่ผ่านมามีแต่คำว่าเข้าไปดูแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> สมัยนี้
ดูแล้วแชร์เยอะๆนะ
ดูแล้วช่วยกันแชร์ด้วยครับ
ชอบแล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์ไง
ถูกต้อง
ใช
เป็นการแบบสนับสนุนให้กำลังใจให้กับศิลปินเขาจะได้มีแรงทำกันต่อ
่ ถูกต้องครับแต่พูดถึงนะเพลงนี้ครับเลยเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้นะครับเรา
ค่ะ
ครับผม
ถามเอาไว้ว่าถ้าความคิดถึงเดินทางได้เนี่ยคุณอยากฝากข้อความอะไรถึงใคร
ถามโตก่อนเลย
พี่โตอยากฝากข้อความอะไร
ครับผม
ค่ะ
ถึงใครครับ
มีหลายคนมากครับ
ได้
แต่ผมครับ
ค่ะ
ผมขอฝากถึง อันนี้เดี๋ยวกลัวจะลุกทุ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมต้องเรียกเรียกคำพูดดีๆเดี๋ยวโดนแซว
<laughs>
เอาไม่เป็นไร
ผมจะบอกว่าผมจะขอฝากถึงเธอคือแบบถึงทุกคนเลยนะครับขอโดยรวมเลยเพราะว่า
ค่ะ
เยอะมากแล้วก็อยากจะขอบคุณมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบการได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้อีกทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มีแบบเป็นพระพรและเป็นของขวัญในชีวิตมากอ่ะ
ครับ
ผมอยากจะบอกขอบคุณที่แบบเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม
อืม
ผมอยู่เสมอให้สนับสนุนอยู่เสมอนะครับหวังว่า สิ่งดีๆต่างๆที่คุณส่งมาให้เนี่ยจะกลับไปหาคุณเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่
อืม
อืม
บอกว่า ในชีวิตของคุณนะครับอย่าลืมว่าทุกๆอย่างมีวันหมดฉะนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคนรอบข้างอย่าลืมดูแลคนรอบข้างเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปครับ
อื
จริง
ม
โบท็อกพี่ยังหมดแล้วเลยเนี่ย <laughs> พี่ว่าจะไปเติมแล้วเนี่ย
<laughs> ว่าพี่ควรเติม
อ๋อเหรอ
นะฮะ
มันไม่อยู่กับเราตลอดไปจริงๆโต6 เดือนเองหลังๆเริ่มแค่
ครับ
เออ
4เองอะ
เออแต่ผมอยู่กับพี่ไปตลอดนะฮะ
โต เออ
<laughs> เออ
วันนี้คุณผู้ฟังส่งมาหลายคนนะคะฝากทั้งความคิดถึงไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ไกลก็
ครับ
ใช
มี บางคนก็ฝากบอกใครคนนั้นที่ยังไม่มีตัวตนว่าฉันยังคงตามหาอยู่นะ
่ เนื้อคู่เนื้อคู่
ครับผม
ฝากไปหา
ผมชอบหลายคนมากเลยครับผมชอบ
สัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตไปแล้วก็มี
พี่คนนี้บอกว่าพี่ชื่อคุณเกรียงไกรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากบอกคนที่นั่งตรงข้ามผมตอนนี้ว่าน่ารักจังถ้าเธอว่างมาคบกันเล่นๆสัก50 ปีป่ะ
นี่ไง
อยากรู้จังเลยอะใครอ่ะ
พี่เกรียงไกรไงมาบ่อยมาก
อยากรู้ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงข้ามนี่คือใครอ่ะเออ
เออ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้โตอ่านสักครู่หนึ่งแล้วให้โตเลือก2ข้อความโดนใจช่วงหน้ามาเฉลยกันนะคะ
ครับ ใช่ครับส่งข้อความโดนใจรอรับนี่เลยฮะ COOLfahrenheit Red T-shirt ครับส่งมาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit นะครับ
ส่วนตอนนี้ค่ะไม่หายใจจากเจฟการ์เด้นมิวสิกนะจ๊ะ
ปรับลงก่อน ไม่หายไปครับเพลงนี้ครับ Still จาก Jeff Garden Music นะครับขอมาก็จัดไปฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแล้วฮะฝากมากับดวงดาวเลยนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหพูดคุยกันสนุกมาก
ถูกต้อง แล้วก็เป็นการกลับมาที่แบบว่ามีสีสันจี๊ดจ๊าดเฟี้ยวฟ้าวมากอ่ะ
อืม
อยากเห็นโตขึ้นเวทีพร้อมเพลงนี้พี่ว่าโตต้องเต้นแบบเต้นแรงอ่ะ
นี่เราเตรียมตัวไป dance หมดเลยนะ
พี่ไปดูมานะคอนเสิร์ตบีฟงบีไฟโตเต้นเก่งนะคะ
อ๋อ
ผิวนะฮะผิว
ทำเป็นเล่น
โอ้พี่ก็
เออ ไม่ธรรมดานะคะโตเต้นเนี่ยจริงๆเออ
มันก็มีอะไรซ่อนๆอยู่ภายใต้คำว่าเปียโนครับ
<laughs>
มันก็มีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ
เปียโนไซส์เล็กลงเพราะโตจะใช้พื้นที่บนเวทีมากขึ้นใน
อือฮึ
ใช่ครับมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนิดหน่อยครับ
ครั้งนี้นะคะ ก่อนจะให้ฝาก Single ใหม่ให้เลือกก่อน2ข้อความโดนใจโตวันนี้
ได้แล้วครับผมขอคือมีหลายอันที่ชอบมากครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ชอบมากๆแต่คนส่งมาหลายอันเลยก็คือที่พูดถึงฝากความรู้สึกดีๆไปให้พี่ปอทฤษฎีนะครับพวกเราก็ขอให้พี่หายเร็วๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เลือกนะครับที่ขอเลือกก็คือ
ค่ะ
อันนี้ผมชอบมากเป็น Family Man มาก
ค่ะ
อืม
เขียนจากคุณธนวัฒน์นะครับบอกว่าฝากบอกภรรยาผมครับว่าตอนนี้อยู่ปากเกร็ดแล้วรถติด รอแป๊บนะและเอาลูกนอนด้วย
<laughs>
<laughs> อันนี้ผมชอบผมยกให้อันนี้
แหมเพลงนี้เอาลูก
เออ
Family Man
นอนด้วย
ดูดีดูดี
ผมชอบ
เออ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 
เออ ฝากบาอะไรนะฝากผ่านสื่อเลย
รู้สึกเลยอันนี้ผมชอบ
เออ
<laughs> ค่ะ
มากแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ ต้องตั้งใจอ่านดีๆอ่านให้จบเพราะอันนี้ผมชอบมากนะครับอันนี้
ค่ะ อืม
จากคุณใช้ชื่อว่าหัวใจรักเดียวนะครับ บอกว่าฝากถึงที่รักที่อยู่บนฟ้าว่ารักและคิดถึงเธอมากนะ ถึงแม้เธอจะจากไปแล้วเป็นปีทุกวันนี้เราก็ยังคิดถึงเธออยู่เราอยู่ตรงนี้สบายดีแล้วเธอล่ะอยู่ตรงนั้นสบายดีใช่ไหม
อื
อืมซึ้งอ่ะเนาะ
มอื ม
คนรักไม่ว่าจะจากไปไกลแค่ไหนแต่พี่เชื่อว่าความรักความผูกพันเนาะมันยังมีให้
เขายังมองเราอยู่นะ
อืม
กันอยู่ตลอดนะคะคิดถึงก็มองไปบนฟ้าพี่เชื่อว่าคนบนฟ้าก็มองลงมาหาเราเหมือน
จริงครับ
ใช่
กันเนาะ
ถูกต้องฮะส่วนตอนนี้ครับถ้าใครคิดถึงพี่โตแล้วก็ฟังเพลงนี้เลยฝากมากับดวงดาวนะฮะกลับมาแล้ว
ครับผม ครับผม
ค่ะ
กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ
ครับผม
อืมตั้งชื่ออัลบั้มไว้ยังคะ
อืม
ยังไม่มีครับ
เก็บไว้ก่อนแต่เพลง
เก็บไว้ก่อนครับ
ไอ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
แต่เพลงเสร็จแล้วครับผมกำลัง
เออ
อยากรู้เลยเนาะ
ก็ ใกล้แล้วครับดีใจมากก็คงไม่ได้หายไปไหนอีกยาวอะ
ครับ <laughs> เอ
นี่เขาส่งตัวเปลี่ยนเกมมาก่อน
<laughs>
เพลง
ขอบคุณครับทุก
อ
แรก
คนจำได้ฮะชื่อนี้ Game Changer
จำได้จำได้ Game Changer เดี๋ยวเขาจะส่งแบบว่าผู้เล่นอันไหนมา
ครับ Playmaker Playmaker มา
อื
เราต้องติดตามดูสนุกแล้วเราลุ้นไปกับเขาด้วย
ม จริง
นอกจากสนุกกับการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วเรายังลุ้นด้วยว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เราได้แบบเหนือความคาดหมายอีก
จริงๆครับ
อ่ะแฟนๆที่รอคอยค่ะโตช่องทางดาวน์โหลดหรืออะไรยังไงฝากได้เลย
ครับผม ครับ ครับผมตอนนี้นะครับเพลงฝากไปกับดวงดาวก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับที่ iTunes Quick Play แล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆนะครับ KKBOX Deezer หรือว่า Joox นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube BC Tero Music นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยอันนี้สำคัญมากแน่นอนว่าอยากฟังมากๆนะครับอยากให้ช่วยขอมาที่
ค่ะ
93 Cool ด้วยนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
นี่
เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ครับ
ครั้งล่าสุด Cool Music Alive มีความสุขมาก
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
ไว้อาจจะได้เจอกันนะครับรอ Single หลายๆอันก่อน
ปีหน้าปีหน้า
นี่
<laughs> รอ Single หลายๆอันก่อนก็ได้มีเพลงเล่นเยอะๆ
ใช่พี่บอกว่าถ้าเพลงนี้มานะพี่จะไปเต้นกับโตเลย
เออ เออเออ เออ
ก็ได้มีเพลงเยอะๆ
ขาแดนเขารออยู่นะ
นี่
เรื่องจริงเดี๋ยวปีหน้าเชิญมาร่วมงานกับเราแน่นอน
อ๋อครับผม
ครับ
นะคะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับเหมือนเดิมครับก็ขอให้ทุกกำลังใจกลับไปหาคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับฝากมากับ
นี่
นี่
ดวงดาวครับ
โอ้โห วันนี้ขอบคุณมากที่มีเพลงเพราะๆฝากมาให้พวกเราได้ฟังกันนะคะแล้วก็หาฟังได้ที่คลื่นเราเช่นเดียวกันอย่าลืมฝากมากับดวงดาวนะคะเพลงใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับความคิดถึงมากมายของ
ครับผม
อืม
แฟนๆวันนี้โตกลับมาแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวหวังว่าคงจะได้เจอกันในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณน้องโต
ครับผม
ขอบคุณคร
มากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณ BC Tero ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อบอุ่นใจ อย่างนี้ลึกลงอยู่ภายใน แม้ไกลห่าง ไม่เคยต่าง เธอยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจของฉันยังคงเป็นทุกๆสิ่ง